โอเคครับงั้นสวัสดีกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้วสำหรับ NXanaxTV วันนี้เราจะมาอยู่เกมเดิมครับ เป็น part ที่ 3 แล้วนะ สำหรับเกม Battlefield 3 Battlefield 3 นะครับ ซึ่งเราจะเล่นใน Original ซึ่งนี้เป็นด่านที่ 3 ละ สำหรับใครที่ยังไม่ดู 2 part แรกสามารถกลับไปดูได้นะครับ ผมจะเล่นให้ดู ซึ่งค่อนข้างที่หงุดหงิดพอสมควรเลย
There's the blip. That's the way in.
อะไรวะเนี่ย ให้เราลุย
Refrain from going hot. Let's do this quietly.
ไปไปไปกูให้มึงนำก่อนเลย โอเค go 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 มีปืนอะไรกูไหมไอ้ปืนอะไรวะ มา ช่วย เคลียร์ครับเคลียร์ครับ โอ้ยเชี่ยอื้อหือพลาดครับพลาด ซึ่งจริงๆภารกิจมันบอกให้เข้ามาเงียบๆนะ ไม่ทันละ อัดสมันละ เฮ้ยเป็นไงบ้างวะเดี๋ยว กูอยากซักผ้า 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 อู้คิดว่ากูไม่รู้นึงไงฮะ มาเปลี่ยนไปนี่อันนี้ไม่มี silencer ครับเสียงดังครับ ไอ้ยาไอ้อา เอ้า เรียบร้อยกูยิงได้เยอะกว่าเว้ย ดึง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 สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเชี่ยตกใจตกใจ วิ่ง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 มึงจะนำกูเหรอ อ้าวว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 ้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าว โอ้โอ้โอ้ เออ เออหน้าห้องน้ำไม่พ้นไม่พ้น โอเคครับ เออกูรู้แล้วมาช่วยมึงนี่แหละ Don't shoot don't shoot โอเคครับเราเจอ
Viper, this is 6-6. HVT secure.
Come on ไป เดินไปเลยครับ เดี๋ยวมันเดินตามมาเอง โอ้ลืมปิด Facebook มีใครไหมมีใครไหม เออ โอเคครับ สไลด์ครับ เอ๊ะ กูเข้าประตูนู้นแล้วออกประตูนี้ เฮ้ย มาดิวะ เชียร์ให้สะดุ้งนึกว่าโดนยิงตายไปซะละ โอเคครับ ภารกิจแรก แล้วกูยังไงต่อ โอเค ไป จัดการ เคลียร์สถานที่ครับ ไม่เอาปืนเนี่ยแหละ มีอะไรมั่ง มีระเบิดมือ อู้ นะครับ มีแน่หน่อย แน่ตรงไหนวะ มันก็เหมือนเดิม ไอ้เชี่ยกูดาว เฮ้ย เฮ้ย กูดาว กูดาว กูตก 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 ช่วยกูด้วย โอ้ กูตก เดี๋ยว มึงยิงกันมันเลย โอ้ ไม่สนใจกูด้วย เดี๋ยวมึง เดี๋ยวมึง ไอ้เชี่ย กูตก กูตกอยู่ กูขาน ไอ้สัส ช่วยกูหน่อย ว่ามึงจะเห็น ไอ้คุย เฮ้ย เฮ้ย มาใส่ยิงมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูบอกว่ากูตก เอาเลยจะกูแม่ง เสียวเลย แม่ง เป่านิดเดียว เป่านิดเดียว ยิงแม่งก็ไม่โดน มันไม่ตายวะ ไม่โดนสักที แม่ง เอ้ย หลบแล้วมึงยังยิงกูอีกเหรอ เอามา กระสุนหมด กระสุนหมด มา อันนั้นไม่ตาย ไม่ตาย ยิง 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 ตายวะ อะไรวะ โอเค เพื่อนพล เฮ้ย สะดุ้งหมดเลย อะไรวะเนี่ย อ๋อ อาก้าครับ เอ้ย จะโดดขึ้นรถ โดดขึ้นรถ นี่ อ้าว เชี่ยแม่งโดนถีบเด้งเฉย ปาลีดับ ปาลีดับ เชี่ย นี่ไง วิ่งไปดิ วิ่งไปดิ ไม่เดิน โอเคครับ เติมกระสุนก่อน โอ้ โอ้โห เร็ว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 
Okay, relax.
เร็วเร็ว
Don't sweat it, buddy.
เร็วเร็ว
I'm gonna get you out of here.
เร็วเร็ว มาจะ คิดยังไง
All right, you're looking good. Let's go.
กูให้มึงช่วยสองรอบเออหลบนี่ไม่พ้นหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจริงกูต้องกลับลงไปนะ นั่นไง จนได้กลัวอีกละ ไอ้เชี่ยนั่นมันคงบ่นอ่ะมึงอะไรกับกูมากไหม มึงตายบ่อย จัง
Hang tight, bro. I'm gonna fix you up.
อือหือ ขอโทษครับ
All right, I'm done.
ผมรู้คุณเก่งครับผมขอโทษครับ เนี่ยกูไม่ได้ยิงเนี่ยอ้าวเฮ้ยโอเคตากูแล้วไง เฮ้ย
Come on, I need help.
โอเค กูช่วยมึงละ เออนี่ยิงเลยยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งเออไม่เอาเชี่ยกูยิงติดรถ เอาเชี่ยมันตายตั้งนานแล้วกูไม่เห็น ไอ้เชี่ย มากมากเล่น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 กูบอกนะ ไป เฮ้ยเชี่ยใครนินทา ไป โอเคดาวละ เฮ้ย กด E กด E กด E โอเค อ้าว แสดงว่าคนที่อยู่กับเราตะกี้คือแม่งก็ ตายหมดแล้วเหรอ ตายยังพวก โอ้โหยัง เอ้ยสะดุ้งสะดุ้ง เชี่ยทำไมกูต้องนำอ่ะ โอ้ไม่เก่งอ่ะ มึงอยู่ไหน มองมองครับมอง ข้างหน้านี้ว่า จับปืนตายแล้วล่ะ ดูจากสภาพแล้ว นั่นไงกูว่าแล้วล่ะเออ ยิงแม่งก่อนแล้วยิงมั่วละ มายิงไปก่อนละเออโดนเป็นตัวด้วย เอาเฮ้ยเชี่ยแม่งหาย เราไม่ได้เป็นคนนำแล้วครับนี่ ปืนร้อนยิงไม่ออกยิงไม่ออกไงวะ ยิงไม่ออกอ่ะ ส่งเลยนะเป็นหน่วยกล้าตายไปก่อนครับ ไม่ออกได้ไหมอะไม่อยากออกอะ ไปก็ได้เว้ย โอเคครับ ตึ๊ดรอกูด้วยรอกูด้วย โอ้ โอเคโอ้ยิงยิงยิง เย้ปลดปืนได้แล้ว รถกูคันไหนเนี่ย โอ้ย เย้ RPG ด้วย G เอาลูก เกี้ยงไปกินซะ กูยอม เกือบตายขึ้นรถ มา อัดครับอัด มา ยิงทิ้งให้หมดยิงทิ้งให้หมด ขับไปครับ กูปวดฉี่อ่ะ โอ้โอ้เย่ นั่นนั่นนั่น กูอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ กี้เราปลดปืนได้ หนึ่งอันแล้วนะครับ โอเคครับ หรือว่าใช้นี้อันนี้ นี่ก็โอเคครับ ถีบเยอะดีแรงด้วย โอ้โหโอ้ เอาไงต่อครับผม โอ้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  เอาเพื่อนกูตายเอาเพื่อนกูลงเพื่อนกูลง แงบ เฮ้ยมองหน้าไอ้ดำ โอ้ ไปไปไปไงตอนนี้กูช่วยมึงแล้วเฮ้ยเชี่ยระเบิดโอ้ย หูอื้อเลยกู ไม่ได้จะโดดนั่นไง ไอ้ พวก เมื่อกี้กูช่วยมึงแล้วอ่ะมึงช่วยกูบ้างดิ เฮ้ย กูต้องคานไปหาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ย กูเลยเหนื่อยใจ เอ้ย เพื่อน Hey guy help me help me
Okay, just breathe. I'm gonna take care of
Thank you thank you
All right, buddy, you're good. Let's go, go, go!
Go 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 เออ go กูรู้ว่า go แต่มันยิงกูจากตรงไหนวะ เออไม่เออ เอาไงต่อครับ
6-6, taking a lot of fire. What's the status on that exfil? Over.
สัดสัด สัด นี่ เย้ ต้องนับครับ
Snake 6-6 is mission go. Hamid al-Zakir is on site. He's our priority. Move fast, ID your targets. We need him alive.
There's the blip. That's the way in.
Refrain from going hot. Let's do this quietly.
โอ้ยมาละ เฮ้ย โอเคโอเคพี่มึงยิงพวกเดียวกันสินะ อ้าวเชี่ยต่อให้ไงก็ มันก็ดังนี่หว่า เออ แล้วมึงยิงกูทำไม ไอ้เชี่ย มึงจะยิงกูทำไม มึงจะยิงกูทำไม มึงยิงกูทำไม แล้วมึงจะยิงกูทำไม ยิงซ้ำด้วย ไป เอ้คนนี้แม่งเครียดแล้วเว้ย เนี่ยต่อให้ไม่ยิงหรือยิงมันก็ยังไงก็ต้อง เอาติด สไลด์เหมือนกันครับดมตูดแม่งครับ โอเคครับอันดับที่2รอไปเคลียร์ครับเคลียร์พื้นที่ครับ เชี่ย ไปเล่นไหนแง็ก เอ๊ะโอเค นี่ครับ เอาอันนี้ละกัน โอเคครับแล้วก็ อ๋อยิง RPG เหรอ อันดับแรกครับนี่เราพอรู้แนวนายแล้วเราพอรู้ กูจะไม่ตายให้มึงอีกแล้ว เราต้องมาตรงฝั่งนี้ครับยิงง่ายที่สุด ยิงตัวที่มันยิงเราก่อนเนี่ยมา ไม่ตายด้วย โอ้ยกูจะตาย เดี๋ยวสุดดิเฮ้ย มา แม่ ตกมาตายหนึ่งครับ โอเค เราก็มาทางนี้แทนครับ เดินหน้าครับเดินหน้าครับให้มันจะยิงซ้ายขวาอ๋อ ยิงกูจะลุม ไปปะ โอเค จากไหนครับ จากไหนต่อครับ จากไหนครับไอ้สัตว์ ดาดฟ้าเหรอครับดาดฟ้ากูมองไม่เห็นครับบนด้านล่างนี้ก่อนละกันครับ อ้าว ว่าเป็นบั๊กเกมมากเลย มึงเดินมาเสร็จปุ๊บมึงก็ ฆ่าตัวตายอ่ะ นี่เน่ เฮ้ย โอเคครับเราจะไม่ทำการเดินครับแหม ระหว่างนี้ผมก็พักกินน้ำไป เจ็บคอ มีน้ำ ขอโทษครับ โอ้โห
Ambush, cover!
เออ โอเคครับ โอเคครับ ดีครับพี่กูไม่รู้กูไม่ได้ก๊อปปี้ กูไม่ได้เป็นคนก๊อปปี้กูไม่รู้ไอ้สัตว์ โอ้โหโอ้ยเชี่ย กูตกแล้ว กูตกแล้วช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย ไอ้เชี่ย นั่น ความพยายามรอบที่ สอง ของ part นี้ อย่างที่บอกครับมันค่อยๆไต่ระดับความยากขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งจริงๆผมก็ไม่ต้องแคร์อะไรแล้วก็ได้ผมเพิ่งปลดปืนที่ผมอยากได้ไป SG 555 เหี้ยของมันอะ ซึ่งไปกระบอกหนึ่งแต่ถามว่าในเมื่อผมปลดแล้วหนึ่งกระบอกมันต้องมีเพิ่มอีก ก็คือกระบอกต่อไปแต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไร ตอนนี้ ขอเคลียร์ part นี้จบ เริ่มง่วงแล้วว่ะ น้องเหมียวน้องเหมียวมานี่แล้ว ก็ใครสำหรับใครที่ เป็นทาสแมวนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณอยู่ก๊กเดียวกัน ซึ่งไม่ต้องสงสัยว่า <coughs> ทำไมผมเล่นไปแล้วผมหายเงียบหรืออะไร คือเสียงดังไม่ได้ครับเดี๋ยวแมวตื่น ทุกวันนี้เป็นทาสมันครับมันเป็นเจ้านาย ว่าแล้ว ว่ามันออกได้เลยอะ โหลดนานเนี้ย <sighs> โอเคครับงั้นเอางี้แล้วกัน สำหรับ part นี้ขอจบก่อนนี้ก่อนแล้วกันนะครั้งหน้า part หน้าเราจะมาเคลียร์ mission 3 mission นี้ให้จบอีกทีแล้วกันตอนนี้ก็จบ part นี้ไปสักครู่ ก็ <coughs> อย่าลืม Subscribe นะครับสำหรับใครที่ติดตาม Channel ผมเข้ามาดูก็ขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับก็อาจจะเป็น caster มือใหม่บางครั้งอาจจะมีพูดจาหยาบคายหรือเล่นไปสักพักแล้วเกิดอาการเงียบหรือ อาจจะหายไปดื้อๆโดยที่มีเกมเล่นก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกัน ก็เจอกัน part หน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็น Battlefield 3 อยู่หรือไม่ ยังไงก็ติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคนนะครับ อย่าลืม Subscribe แล้วก็เจอกัน next time next clip สำหรับผม NXanaxTV ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ตา